ผู้ป่วยที่มีอาการหลงเหลือหลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือลองโควิด ทยอยเข้ารับการวินิจฉัยจากแพทย์คลินิกลองโควิดของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ แม่และลูกชายวัย สิบ ขวบ มาพบแพทย์หลังจากลูกชายหายจากโควิดมากกว่า หนึ่ง เดือน ลูกชายมีอาการไอเรื้อรัง หอบเหนื่อย หายใจไม่สะดวก มีน้ำมูกตลอดเวลา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอาการดังกล่าว
หายใจมันไม่ค่อยสะดวกครับ
อ่า
แล้วมันมีขี้มูกเยอะจนบางทีมันพอไม่มีทิชชู่มันก็หายใจไม่ออกเลยอะครับ
อืม
มันสั่งไม่ออกมันต้องล้างน้ำเกลืออย่างเดียว
แต่หนูก็สังเกตเองได้คือมันกระทบกับ กับชีวิตของหนูใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมก็คือตอนนี้อยากหายแล้วมาก็มาหา
อืม
กับคุณแม่มาหาหมอดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ผู้ที่เข้ารับการรักษาที่คลินิกลองโควิดอีกคน หายจากโควิดมาแล้วหนึ่งเดือน นอกจากอาการไอเรื้อรัง หอบเหนื่อย ยังมีอาการเวียนหัว และนอนไม่ค่อยหลับด้วย จึงตัดสินใจปรึกษาแพทย์
ก็เป็นตั้งแต่วันที่ห้าเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็มีอาการ มีอาการเจ็บคอ แล้วก็ไอ แล้วก็เวียนหัว แล้วก็แบบจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อย
แพทย์หัวหน้ากลุ่มงานอายุรกรรมโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ระบุว่าแนวโน้มของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ลดลง แต่กลับพบว่าผู้ป่วยที่มีอาการลองโควิดกลับเข้ามาพบแพทย์เพิ่มขึ้น ที่คลินิกแห่งนี้ประมาณวันละ สิบถึงยี่สิบ คนต่อวัน อาการที่พบ เช่นหายใจไม่อิ่ม หอบเหนื่อยง่าย บางรายนอนไม่หลับ มีภาวะเครียด วิตกกังวล กลุ่มเสี่ยงที่พบอาการลองโควิดมากกว่ากลุ่มอื่น คือกลุ่มผู้สูงอายุ โดยเฉพาะ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มผู้ป่วยโควิดที่มีโรคประจำตัวอยู่เดิม และกลุ่มผู้ป่วยอาการหนัก ส่วนการรักษาจะเป็นการให้ยาตามอาการของผู้ป่วย การส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ หรือตรวจพิเศษ การวินิจฉัย ดูแลรักษา ติดตามอาการ และการส่งต่อแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ในกรณีจำเป็น อาการลองโควิดในผู้ป่วย จะพบหลังจากหายโควิดแล้วประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ บางรายมีอาการมากกว่า สาม เดือน
ปัจจุบันเนี้ยเราพบว่ามีภาวะลองโควิดที่ทุกคนได้ยินกันมานะคะ เราจะพบว่าคนไข้เนี่ยเอ่อจะมีอาการแตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีภาวะที่หลงเหลืออยู่นะคะ เช่นอาจจะมีอาการเหนื่อยง่าย หายใจไม่อิ่ม มีไอเรื้อรังนะคะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการใจสั่นแน่นหน้าอกนะคะ หรือว่ามีภาวะบางอย่างเช่นแบบนอนไม่หลับปวดศีรษะเรื้อรัง มีปวดข้อหรือว่าปวดกล้ามเนื้อได้ ซึ่งอาการเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ค่ะเราพบว่าจะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งนะคะที่พบว่ามีอาการการดังกล่าวได้เยอะนะคะจากการที่นอนโรงพยาบาลคนไข้สูงอายุเนี่ยอันนี้จะเห็นได้เยอะเลยนะคะเช่นอายุที่มากกว่าหกสิบปีนะคะหรือว่าในผู้ป่วยเนี่ยที่ติดโควิดแล้วเดิมเนี่ยมีโรคประจำตัวเรื้อรังอยู่เดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานเองนะคะหรือว่าโรคหอบหืดเนี่ยก็จะเจอได้เยอะนะคะร่วมกับในผู้ป่วยเนี่ยที่ถึงกับเป็นเยอะต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ
ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในคลินิกลองโควิดจะต้องเป็นผู้ป่วยที่หายป่วยแล้วมากกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไป ข้อมูลจากแพทย์ระบุว่าหากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไม่เคยมีประวัติรับวัคซีนหรือยังรับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์อาการจะมากกว่ากลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติรับวัคซีนซึ่งส่งผลต่อเนื่องถึงอาการลองโควิดในภายหลังด้วยผู้ที่มีอาการเข้าข่ายลองโควิดสามารถเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครทั้งเก้าแห่งประกอบด้วยโรงพยาบาลกลางณคลินิกประกันสุขภาพโรงพยาบาลตากสินณ เอ อาร์ ไอ คลินิกโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ณคลินิกอายุรกรรมโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ณคลินิกอายุรกรรมโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ณคลินิกอายุรกรรมโรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพมหานครณคลินิกอายุรกรรมโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ณ เอ อาร์ ไอ คลินิกโรงพยาบาลสิรินธรณคลินิกวัณโรคและโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนณคลินิกผู้ป่วยนอก ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ